สวัสดีครับ ผมก๊อฟพงษ์วัฒน์ครับ เป็นศิลปินเพลงจากบ้านคนเพลงอาจารย์ไก่นะครับผม วันนี้ผมมีซิงเกิลใหม่นะครับ ชื่อว่ารักฉันมันเก่า หรือเธออยากเอาคนใหม่นะครับ
ครับเนื้อหาของเพลงเป็นไงบ้างครับผม
ก็เนื้อหาของเพลงก็เริ่มจะผิดหวังครับ เพราะว่าอ่าเป็นข้ออ้างของแฟนที่จะตีจากเราครับผม
ครับก็คือเขาอยากมีคนใหม่
ใช่ครับผม
แต่มาบอกว่ารักเรามันเก่าแล้ว
ใช่ครับผม
อืมแล้วเพลงนี้อ่าไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่งครับ
อ๋อ ผมก๊อฟพงษ์วัฒน์ครับ แล้วก็อาจารย์ไก่จำเริญครับ ที่ช่วยดูเรื่องเนื้อเพลงครับผม
แต่งเองเลยนะครับเพลงนี้
ครับ แต่งเองแล้วก็อาจารย์ไก่จำเริญนี่ก็ช่วยปรับแก้นะครับ
ครับ ร้องยากไหมครับเพลงนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศในห้องอัดเสียง
บรรยากาศต้องอัดอ๋อก็ร้องยากครับผม เพราะว่าการทำงานของโปรดิวเซอร์ของผมนี่คือจะดูแลงานให้มันชัดเจนนะครับเพราะ
เข้มมาก
ครับเคร่งมากนะครับ ก็เลยดูรู้สึกว่าผมเก่งด้วยแล้วก็อยู่มันร้องยากครับผม
อ่าแล้วเข้าสู่วงการมายังไงครับสำหรับกอล์ฟพงษ์วัฒน์ครับ
ก็
ลองลองเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังทั้งนิดนึงก่อนมาเป็นนักร้อง
ก็เป็นข้าราชการทหารเรือครับผม แล้วก็มีโอกาสที่อยากจะทำเพลงและเล่นดนตรีกลางคืนครับ ก็เลยมีคนแนะนำบอกว่าให้มาพบกับอาจารย์ไก่จำเริญนะครับ ก็เลยเดินมาหาอาจารย์ไก่จำเริญครับผม
ก็คืออ่ารับราชการทหารเรือช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนก็คือไปเล่นดนตรีด้วยเป็นนักดนตรีอาชีพด้วยเล่นดนตรีกลางคืน
ครับผม ใช่ครับ เล่นเป็นแนวโฟล์คครับผม
อืม
ก็เล่นตามร้านอาหาร แล้วก็อยากจะทำเพลงของตัวเองมั่งก็เลยหัดแต่งเพลงแล้วก็พอดีปรึกษารุ่นพี่นะครับ ก็แนะนำบอกว่าให้มาพบกับอาจารย์ไก่จำเริญครับผม
ปกติก็ชอบแต่งเพลงอยู่แล้วด้วย
ครับผม
แล้วก็คือในค่ายบ้านของเพลงเนี่ยคือกอล์ฟพงษ์วัฒน์นี่คือดูดูแลเป็นศิลอ่าดูแลศิลปินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ทำสองตำแหน่งครับ คือเป็นผู้จัดการดูแลศิลปินครับ
อ่าเป็นเป็นผู้จัดการค่ายด้วย
ใช่ครับ ก็พาน้องๆไปออกสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุแล้วก็ทีวีนะครับ
คือรับหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนกลางของทางค่ายด้วย
ใช่ครับผม
ครับอ่าโอเคถ้างั้นก็ให้กอล์ฟพงษ์วัฒน์นะครับที่วันนี้เป็นศิลปินแล้วนะครับผมก็ฝากผลงานกับแฟนเพลงทั่วประเทศด้วยครับ
ครับผม ก็ขออนุญาตฝากผลงานเพลงใหม่ของผมนะครับ รักฉันมันเก่าหรือเธออยากเอาคนใหม่นะครับ ก็ติดตามผมได้ทางช่องของบ้านคนเพลงอาจารย์ไก่นะครับ Facebook บ้านคนเพลงอาจารย์ไก่นะครับ แล้วก็ YouTube นี่ก็ จี เอ็ม Grammy Gold นะครับผม ก็สามารถรับฟังได้ครับผม ช่วยติดตามด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ